เปิดสูตรเด็ดมักกะโรนีครีมซอสมะเขือเทศอบชีสรสชาติเปรี้ยวหวานชีสยืดสุดฟินมาดูขั้นตอนกันเลยตั้งกระทะผัดหัวหอมใหญ่ให้หอม จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัดให้พอสุก เติมกระเทียมสับลงไปพอเนื้อไก่สุกให้ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยป่นซอสมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศสำหรับพาสต้าเติมพริกป่นลงไปเล็กน้อยตามด้วยมะเขือเทศคลุกให้เข้ากันอีกครั้งแล้วพักเอาไว้ก่อนต้มมักกะโรนีทิ้งไว้เป็นเวลา8 นาทีละลายเนยจืดผสมกับแป้งอเนกประสงค์ให้เข้ากันใส่นมจืดลงผสมต้มจนเดือด พอเส้นมักกะโรนีสุกให้นำมาใส่ชามผสม เติมซอสที่ผสมไว้กับครีมนมสดลงไปผสมกับมักกะโรนีให้เข้ากัน โรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสและใบพาสลีย์อบเป็นเวลา 15 นาทีด้วยอุณหภูมิ 220 องศา พร้อมเสิร์ฟความฟินกับชีสยืดๆแล้วไปทำตามกันเลย